ออน พัชรวรรณประกาศข่าวดีหายจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วค่ะ ต้องส่งกำลังใจให้เธอนะคะสำหรับเรื่องราวนี้ หลายท่านคงจะทราบดีก่อนหน้าคุณออน พัชรวรรณรองนางสาวไทย 2014 ประกาศข่าวดีหายจากการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หลังจากก่อนหน้าต้องทำคีโม คือแบบดีใจจนร้องไห้มันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะอะไรมาตามกัน ล่าสุดนี้ค่ะ 21 มิถุนายนเธอออกมาประกาศข่าวดีว่าเธอหายแล้วได้โพสต์ว่าหัวใจสีขาวลง IG พร้อมบอกว่า และวันนี้ก็ได้ยิน ได้พูดคำว่าหายแล้วโว้ย มะเร็งเป็นได้ก็รักษาได้ แต่ไม่เป็นจะดีกว่า ดีใจจนร้องไห้มันเป็นแบบนี้นี่เอง หลังจากนี้ก็เฝ้าระวังการกลับมาซ้ำ รักษาเรื่องอื่นๆที่เป็นผลข้างเคียงจากมะเร็ง และดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจให้ดี สู้ๆ #มะเร็งต่อมน้ำเหลือง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดี และขอเป็นกำลังใจให้กับสุขภาพนั้นแข็งแรงด้วยค่ะ